สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับเมปากับช่อง Paris San อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมปาเนี่ยก็จะมารีวิวเคล็ดลับที่ทำให้แบบผมเมปาดีขึ้นแบบว่า แค่ดีดนิ้วเลยจริงๆ ในรูปนะคะที่โชว์ไปเป็นรูป before ของจริงนะคะไม่ได้มีการยีผมใดๆคือปกติเป็นคนผมที่ค่อนข้างพันง่ายอยู่แล้วนะคะแล้วก็ผ่านการฟอกมาหลายรอบเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ไม่หวีผมไม่ดูแลผมผมก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ด้วยความที่อาจจะต้องไปทำงานเช้าก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองเท่าไหร่อันนั้นก็คือแบบ เป็นสภาพแบบจริงๆเวลาไปแต่งหน้าลูกค้านะคะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นสภาพแบบ สวยๆนะคะวันนี้ผมแบบไม่พันกันแล้วนะคะเพราะว่ามีตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะอันนี้นะคะเป็น Loreal Elseve นะคะ Extraordinary Oil นะคะซึ่งจะบอกว่าอันนี้เลิศมากนะคะอันนี้เรียกง่ายๆนะคะเป็นออยล์น้ำหอมกุหลาบนะคะซึ่งจะบอกว่าเขามีความหอมยาวนานถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะและที่สำคัญนะคะพอทาลงบนผมเราแล้วเนี่ย ซึมเข้าผมไปเลยจ้ะคืออันนี้นะใช้มาพอสมควรแล้วนะคะก็เลยบอกได้เลยว่าแบบอันนี้เนี่ยเขาดีจริงนะคะของเขาแบบ อลังการดีงามมากๆนะคะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยชอบมากนะคะที่เขาเนี่ยมีกุหลาบข้างในจ้าคือแบบอุ๊ยน่ารักมุ้งมิ้งมากนะคะส่วนนี้คือชอบมากๆนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเขาก็จะเป็นเนื้อออยล์นะคะ เวลาใช้เนี่ยเราก็จะ warm warm ก่อนนะเนื้อของเขานะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็ใช้ได้แบบว่าหลากหลายมากๆนะคะใครที่อย่างผมเสียแล้วอยากจะดูแลผมแบบเร่งด่วนนะคะเมปาก็แนะนำให้ใช้ก่อนสระผมนะคะทาให้ทั่วตั้งแต่แบบโคนจรดปลายได้เลยนะคะแล้วก็ ทิ้งไว้สิบนาทีนะคะจากนั้นก็ไปสระผมนวดผมปกตินะคะแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็พอเสร็จแล้วปุ๊บก่อนไดร์ผมนะคะเราก็สามารถใช้ออยล์น้ำหอมกุหลาบของ L'Oreal เขาเนี่ยทาได้นะคะก่อนไดร์ผมมันก็จะช่วย protect เส้นผมจากความร้อนนะคะแล้วก็ทำให้เส้นผมของเราเนี่ยจัดทรงง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะระหว่างวันนะคะหรือว่าใครที่แบบต้องทำงานต้องถ่ายรูปแล้วก็แบบเฮ้ยผมแบบชี้ฟูเยอะมากๆนะคะก็สามารถลูบออยล์ของเขานะคะได้บริเวณที่ชี้ฟูได้เลยนะคะก็คือแบบ เป็นออยล์ที่สามารถใช้ได้ทั้งวันจริงๆนะคะ ส่วนตัวชอบมาก เพราะว่าใช้แล้วไม่ทำให้ผมมันขึ้นไปแต่อย่างใดเลย แล้วก็ผมเนี่ยดูมีสุขภาพดีอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็แบบเราชอบมากๆเลย อันนี้เป็น the must จริงๆนะคะ ที่ชาวผมทำสีหรือมนุษย์ที่แบบอยากขาดจากการทำสีผมไม่ได้เนี่ยต้องมีจริงๆนะคะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยเนาะใครที่สนใจนะคะ อยากซื้อมาลองใช้บ้าง เมสบาร์นะคะ ใส่ลิงก์ไว้ใน description นะคะ แล้วก็ pin comment นะคะ เข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะแม่ปาขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย